ดื่มน้ำหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ดีขึ้นไหมครับ
ค่ะ ดีขึ้นแล้วค่ะ อืม อืม ฮัลโหล
คุณออกมา
ออกไปที่ไหนล่ะ
ดูทางขวา
ฉัน ฉันกำลังกินข้าวอยู่
ผมเห็นแล้ว
อย่าทำแบบนี้ได้ไหม
ผมให้เวลาคุณ5 วิ ไม่งั้นผมจะให้ผู้จัดการไล่แขกทุกคนรวมคุณด้วย
โอ๊ยล้อเล่นอะไรเนี่ยร้านนี้ไม่ใช่ของคุณนะ
5 4
ฮะ
3
ขอโทษนะคะเดี๋ยวฉันมาค่ะ ไปไหนแล้วล่ะ นี่ สุเนียนชิน คุณอย่าก่อเรื่องได้ไหมอะ
คุณฝันไปเลยนะ นอกจากผมจะตาย คุณอย่าหวังจะคบผู้ชายคนอื่นเลย
และเราแค่กินข้าวกันเท่านั้น คุณทำอะไรอะ
คุณดื่มเหล้าเหรอ คุณดื่มกับผู้ชายคนอื่นเหรอ
ดื่มเหล้ากับผู้ชายอะไรกันอะผู้ใหญ่ดื่มเหล้ากินข้าวด้วยกันมันก็ปกติมากไม่ใช่เหรอ
ในสายตาผมก็เหมือนกันหมด
คุณช่วยมีเหตุผลแบบผู้ชายหน่อยได้ไหม
รู้ว่าผมเป็นผู้ชายแล้วเหรอ
แล้วยังไง คุณเป็นผู้ชายแล้วยังไงคุณก็คือคุณฉันก็คือฉัน ฉันไม่ใช่สิ่งของของคุณนะเราไม่เกี่ยวข้องกันฉันต้องให้คุณมายุ่งด้วยเหรอ
เพราะว่าผมไม่ใช่คนอย่างคุณ ผมไม่มีทางรักคนอื่นได้ง่ายได้ และผมลืมไม่ได้
Every time I thought that I would cry when the light fades away，处寻找熟悉的声音，
คุณช่วยเก็บอารมณ์หน่อยได้ไหม
慢慢渗透潮汐和雨滴。Even
ฉันไม่มีเวลามาวุ่นด้วยนะ
I try to carry on, and I leave my past behind.
ผมรู้ผมทำไม่ถูก
我仿佛听见你的呼吸，黑夜都变得透明。
แต่เมื่อผมเห็นคุณอยู่กับผู้ชายคนอื่น ผมอยากจะต่อยเขา ตอนนี้พอมาคิดดูแล้ว
城市或森林，
ตอนเจอคุณครั้งแรก
灰暗的
ผมคงดูดุร้ายมากใช่ไหม
迷失在哪里？闭上眼睛，
ผมเสียใจมาตลอดเลย
却有你身影。
ถ้าตอนนั้นผมยิ้มให้คุณ
Forever shine for me，再未知的梦也不
ก็คงดี คุณเป็นผู้หญิงที่ชอบร้องไห้และชอบยิ้ม
因为我只想着你，我只想着你。Forever shine
ทุกประโยคที่คุณยิ้มและพูด ผมจำได้ชัดเจน
for me，再走更远都不会怀疑，
คุณรู้ไหม คุณมักจะชอบอะไรง่ายดาย
原来我爱你，
แล้วก็ทุ่มเทความรักทั้งหมด
足以对抗全世界的孤寂。Forever shine for me.
ผมกลัวจริงๆว่าคุณจะชอบคนอื่นไปแล้ว บอกผมหน่อย คุณฟังเพลงนั้นหรือยัง
iQIYI。